ผมไม่อยากจะเชื่อเลยว่าวันนี้มันจะเกิดขึ้น
Hi, I'm Technoblade's dad.
ได้วันที่
He wrote a message and he asked me to read it to all of you.
เอ ่อ Technoblade ได้จากโลกนี้ไป มันก็เป็นอะไรที่แปลกนะ เพราะว่า มัน
Hello everyone,
จะเริ่มไง
Technoblade here.
คือคือพวก
If you're watching this,
เราไม่เคยนึกมาก่อนเลย ว่า
I'm dead.
มันจะเกิดขึ้นจริง และ ก็พวกเราก็ไม่รู้ด้วยว่า
So let's sit down and have one final chat.
ตัวเจ้าตัวของเขาเองเนี่ยมีโรคประจำ ตัวอยู่แล้วและมันก็ไม่สามารถที่จะรักษาได้
My real name is Alex. I had one of my siblings call me Dave one time in a deleted video from two thousand sixteen
โดยที่ผ่าน มาตลอดเนี่ยเขาก็มีโรคอย่างนี้อยู่แล้ว แล้ว ก็พวกเราก็ไม่เคยรู้มาก่อน และคือ
that was one of the most successful pranks we've ever done.
ทำให้ผมเนี่ยได้รู้ด้วยว่าที่เขาเนี่ย บางทีเนี่ยหายไป
Thousands of creepy online dudes trying to get overly personal going,
จาก YouTube นาน และไม่ ทำคลิปเลย ตอนแรกผมนึกว่าเขาก็น่าจะเล่นเกม
"Oh hey Dave, how's it going?"
แล้วก็น่าจะแบบไม่ได้มาทำ หรือว่าเล่นใน เอส เอ็มพี
Sorry for selling out so much in the past year, but thanks to everyone that bought hoodies,
ของ Dream แต่ที่จริงแล้วคือไม่ คือเขาเนี่ยต้องไปรักษาตัว แล้วคือ
plushies, and channel memberships.
บางทีก็แวะมาทำคลิปลงบ้าง
My siblings are going to college.
โดย ตอนแรกที่ผมเห็นข่าวเนี่ยผมก็ไม่เชื่อหรอกนะว่า เขาจะตายจริงเพราะว่า
Well, if they want to. I don't want to put any dead brother peer pressure.
คือ พวกเราไม่เคยรู้เลยไงว่าเขาจะมีโรค อะไร และคือพวกเราก็ไม่เคย
That's all from me.
คิดด้วยว่าเขาจะ
Thank you all for supporting my content over the years.
มีโรคอะไรอย่างนี้ แต่เมื่อพอสุดท้ายผมก็ได้ไป หาข้อมูลมา
If I had another hundred lives, I think I would choose to be Technoblade again every single time,
เลยจนผมได้รู้ ว่ามันเป็นเรื่องจริง เพราะโดยคุณพ่อเขาเองเนี่ ยได้ออกมาพูดในคลิปเลย
as those were the happiest years of my life.
โดย สิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยเป็นสิ่งที่ Technoblade เนี่ยได้จดไว้ในโน้ตและ
I hope you guys enjoyed my content and that I made some of you laugh.
ให้คุณพ่อเนี่ย ได้อ่าน
And I hope you all go on to live long, prosperous, and happy lives.
ให้ทุกๆคนที่ติดตามเขาหรือว่าไม่ได้ติดตามได้ฟังกัน โดยสำหรับ ผมเนี่ย Technoblade เนี่ยถือว่าเป็นยูทูบเบอร์คนหนึ่งเลยที่ทำให้ผมเนี่ย
Because I love you guys. Technoblade out.
เอ่อชอบในตัวเกมของ Minecraft แล้วก็ได้รับรู้อะไรหลายอย่างเลย
I've been talking for a couple minutes now.
โดยหลังจากนี้พวกเราจะไม่ได้ยินคำว่า Technoblade Never Die จากปากของ
I asked him if how's it going.
Techno อีกต่อไปแล้วจะเหลือแต่ตำนานที่เขาได้สร้างขึ้นมาไว้
Sometimes father FaceTime.
Technoblade นั้นได้ทำอะไรหลายอย่าง
I should have
ไว้ให้สำหรับคนดูได้เห็น
really sleeping but he kind of left.
ทั้งการเล่น ความรู้ และความ สนุกสนานที่
I'm only going to shoot in front of
มอบให้กับคนดู แต่ถึงแม้เขาจะจากไป แล้วตำนานของเขาก็ยังจะคงอยู่
I wanted to have
ต่อไป
everything you had to say
โดยคุณ Technoblade เนี่ยก็ได้ทิ้งโน้ตไว้ให้พ่อเขาเพื่อให้มา
I think he's having a hard time
อ่านให้คนดูหรือผู้ติดตามของเขาเนี่ยได้รับฟังกัน
focusing
โดยผมก็จะมาอ่านให้
with all the various things that
พวกคุณ ดูเช่นกัน เพราะว่าบางคนนั้นก็ไม่อยากอ่านซับ หรือบางคนก็ฟังภาษาอังกฤษไม่ออก
he's always been kind of
ก็เอออยากฟังภาษาไทย
particular about his environment.
ผมก็จะพูดให้ฟังเลยแล้วกัน โดยถ้าผมพูดตรงไหนผิดไปก็ผมก็ต้องขอโทษในณที่นี้ด้วยนะครับ
Off state right. Hello everyone,
สวัสดีครับทุกคน ผมเอง Technoblade
Technoblade here. If you're watching this,
หากว่าคุณ กำลังดูคลิปนี้อยู่ แสดงว่า ผมได้จากโลกนี้ไปแล้ว
I'm dead.
นั่งลง สิครับ
So let's sit down and have one final chat.
นี่คือบทสนทนาครั้ง สุดท้ายของพวกเรา ชื่อจริง ของผมคืออเล็กซ์
My real name is Alex. I had one of my siblings call me Dave one time in a deleted video from two thousand sixteen
ในคลิปปีสองพันสิบหก ที่ ผมลบไป พี่ น้องของผมคนหนึ่งเคยเรียกผมว่าเดฟ และมัน เป็นการแกล้งที่ประสบ
that was one of the most successful pranks we've ever done.
ความสำเร็จที่สุดที่เคยทำ ผู้คนน่ากลัว จำนวนมากพยายาม
Thousands of creepy online dudes trying to get overly personal going,
รุกล้ำความเป็นส่วนตัวของผม ฟีบอกว่าไงจ๊ะเดฟ
"Oh hey Dave,
เป็นไงบ้างจ๊ะ
how's it going?"
โทษทีเมื่อก่อนผม เห็นแก่เงินไปหน่อย
Sorry for selling out so much in the past year, but thanks to everyone who bought hoodies,
แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่ซื้อฮูดตุ๊กตา แล้วสมัครสมาชิก
plushies,
channel ของผม
and channel memberships.
พี่น้องผมจะได้ไปเรียนมหา
My siblings are going to college!
ลัยแล้วฮะ เขาคงอยากไปแล้วมั้งผมก็ไม่อยากเพิ่มความ
Well, if they want to.
กดดันจากพี่
I don't want to put any deadline or peer pressure on them.
ชายผู้ตายจาก สำหรับ ผม มีแค่นี้แหละ
But that's all from me.
ขอบคุณทุกคน นะครับ
Thank you all for supporting my content over the years.
ที่สนับสนุนผมมานานหลายปี ถ้าผมมีอีก สักร้อยชีวิต
If I had another hundred lives, I think I would choose to be Technoblade again every single time,
ผมก็จะขอเลิกเกิดเป็น Technoblade ตลอดไป เป็นปีที่ผม มีความสุขที่สุดใน
as those were the happiest years of my life.
ชีวิตเลยล่ะครับ หวังว่าทุกคนจะมี ความสุขกับคอนเทนต์ของผม
I hope you guys enjoyed my content and I made some of you laugh.
ที่ ทำให้พวกคุณหัวเราะออก มาได้ หวังว่าพวก คุณจะมีชีวิต
I hope you all go on to live long, prosperous, and happy lives,
ยืนยาวเจริญรุ่งเรือง และมีความสุขกับชีวิต เพราะผมรักพวกคุณ มากนะครับ
because I love you guys.
จาก Technoblade
Technoblade out.
และนี่คือคำพูดสุดท้ายของเขา ขอให้หลับให้สบายนะครับ Technoblade
Talking for a couple minutes about
Never Die ขอบคุณนะครับ
Alistair
ขอบคุณสำหรับทุกอย่าง
video.